ฟังบ่สิเว้าสู่ฟัง
ฟัง
คือตอนนี้อ้ายมาเนี่ย
นี่จ้า
อ้ายมาเนาะอ้ายได้ยินเขาเจ้าเว้าเนาะว่าเอ้า
เมืองปุ๊ก
คนบ้านอันน้องติน่าเนี่ย ซาว่าอ้ายเนี่ย สิมาหามาขอเจ้าแต่งงานว่าซั่นคนซาอันนี้อันนี้เว้าลิ้นบ่บ่แม่นลิ้นดอกเขาเจ้าจริงจังอ้ายก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเว้าหั่นน่ะก็ยังว่า เขาเจ้าไปซาว่า เมืองบริคันบ้านปากโพย แขวงบริคำไซประเทศสปปลาวครับสวัสดีครับสบายดีครับผมบ่าวเอกทีมงานบ้านนาตอนนี้ครับผมก็ยังคงอยู่กับน้องติน่านะครับซึ่งบ้านปากโพยเนี่ยติน่า ถัดออกมาจากผักเบือกกันบ่ ซึ่งห่างใจเอ่อไกลจากปากซันหลายกว่าผักเบือกกันบ่ กสิว่ามาแต่อันเมืองนี่คือไกลก่อน เออมื้อนี้ครับเดี๋ยวบ่าวเอกสิพาไปเบิ่งอีกหมู่บ้านนึงนะครับที่ซ่อนอยู่กลางหุบเขานะครับอย่างที่บอกครับว่า
บ้านลับแล
ภูเขาป่าไม้ลำธารที่ลอยเลี่ยงกันเป็นธรรมศาสตร์อันแสนอุดมสมบูรณ์แล้วก็ยังแฝงไปด้วยวิถีชีวิตของมนุษย์นะครับแล้วก็พร้อมด้วยสิงสารสัตว์ที่อยู่รอบๆนะครับนี่เลยครับเพิ่นกำลังต้อนควายกลับบ้านโอ้ยเบิ่ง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 บรรยากาศครับเดี๋ยวบ่าวสิพาไปบ้านปากโพยครับบ้านปากโพย นี่ โอ้บรรยากาศคือคักแท้นี่เหรอ
สัมผัสอ่ะ
นี่
ห้วยเขาจิยานเด้อ
บอก
ก็สิแลด
ไปเฮาสิเดินทางไปบ้านปากถ้วยครับปากโพยบ่ปากโพยปากโพย ว้าย สวัสดีครับไอ้ทรายไอ้ก่อนสไตล์ธนากร
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
โอ้ปลูกมันเมื่อยหลาย
ขึ้นมาฮอดรถก็ขึ้นใส่ให้รถอ่ะ แม่นวะ
ปลูกมันเมื่อย
โอ้ย งั้นแมนบ่ล่ะงั้นแมนบ่ล่ะ ไม่เท่านี่คนนั้นนี่คนเป็นกระมุวะที่น่ะ กระมุวะ
แม่นก็มู่บัดนี้
โอ้มันกล้วยเพิ่นพี่น้อง บ้านปากโพยนี่ผู้สาวงามหลายบ่
งามหลาย
สิพาเอไปตามหานางเอก บ่มีนางเอกบ่
สิพาไปซ่อนนางเอกใหม่
แม่นวะ
อืม
เออ
สาว
โอ้โหบอกกันแม่นบ่ตัวเนี่ย โอ้
มีผัว
ฮะ มีผัวแล้ววะ
มีผัว
โอ้ นี่ครับเบิ่งเส้นทางเข้าไปในหมู่บ้านครับบ้านลับแลน้องตินาว่า บ่เอกสิเอาภาพบรรยากาศครับง่ายๆพี่น้องเข้าไปเบิ่งเลย
พาเข้าเมืองลับแล
พระนะเอาดิ แต่โชคดีครับตัวนี้ยังมีอ่า ไฟฟ้าไฟนะครับ โอ้ อยู่นี่เป็นอีกมิติหนึ่งเลยบ่ เฮ้ย
สวยสวย
จริงด้วย
สวยด้วย
<laughs> ว้าว บ้านที่พัฒนาจากพัฒนาครับ บ้านที่ยังคงความเดิมก็ยังคงความเดิมได้ครับ โอ้ มึงแก่นี่พี่น้องครับ เบิ่งเฮียนซานเพิ่น หัวควายอ่ะ หักเลยแหละ
ที่ไปสุดบ้านเลยวะ
เออ
ไปวัดครัวกลับไหม
ไกลบ่ บ้านใหญ่บ่
กะธรรมดาบ่ไกล
บ่ได้ใหญ่ติ
ฮะ นี่นั่นไปเท่า
อันนี้เฮียนไม่เท่าตีหน้าวะ นี่วะ ตีหน้ามาถ่ายคลิปโอ๊ตอันนั่นน่ะขาไกลน่ะ
ไปเลยวะ
ไปเลย
ไปเลยเนาะ
อันนี้ไม่เท่าเนาะ
เดินรอจังน้อยค่อยกลับมานี่ ที่รถรอบ้าน
ขนม เด็กน้อยกินนมบ่ กินขนมบ่ มานี่เร็วมาซื้อขนมแจกเร็วมา นำมาเร็ว มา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  โอ้ยเอาเอาห้านั่นก็ได้
ฮะ
ห้านั่นมา
อะไร
ห้าไหน
อะไร
นี่นี่ก็ได้นี่
นี่วะเจ้านี่วะ
โดยโดยโดย มาพี่น้อง
เป็นเด็กน้อยเด้ออย่าลืม
สองวิครับ
ครับ
แจกเขาก็เป็นเด็กน้อยเด้ออย่าลืมแจก
มา ไป เดี๋ยวพาไปซื้อขนมอ่าปั่นเด็กหน่อยวะที่น่าลงไปดู ที่น่า
<laughs> สภาพ
ลงไปลง ไปไป เดี๋ยวสิพาน ซื้อขนมแจก สมัยเระ มายงแต่แฮมโรยจุ่มก้น บ่ว่างเด้กินขนมบ่ว่างเด้
ขนมก็กินขนมมา
มาสิซื้อขนมปั่นกินแล้ว สบายเระเท้าอย่างนี้เท้าอย่างนี้
เท้าแป้ง
เท้าอย่าง
เท้าแป้ง
เท้าแบง ว่าความลาวได้บ่
คือน้องไอเอเลย
<laughs>
ไอเอคือน้องจะเลย
เอาตีน่าเอาขนมมัน เนี่ย ปลดมาเลยเอาไปเป็นพวงมาเลยนะเอาสองพวงนะสีเหลืองกับสีอันเขียวนะตะวันนะ กินข้าวกับหยังเมื่อสวยนี่ หึ กินข้าวกับหยัง
มามาเบิกที่นี่ลูก
เอาบทสอบเลย
เอามึงมาอยู่มามา
เปิ้ มือมาเลย ฮะตอบก่อนว่าบ่ได้กินนมเด้คันบ่ตอบกินข้าวกับหยัง ฮะ เฮ้ยบ่ ผู้ใดบ่ตอบบ่ได้กินนม อันนี้เด้อันนี้กินข้าวกับหยังมื้อสวยนี่ ไปโรงเรียนบ่
เอาหน่อย
ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อสวยได้กินข้าวกับหยัง
โบ
หึ
หมู
หมูเออเจ้าของบ่ตอบบ่ได้กินดิกินข้าวกับหยัง นี่ครับเป็นบรรยากาศมอบความสุขให้กับน้องๆอันนี้บ้านหยังบ้านหยังซื้อบ้านหยัง
โอ้ย
มันบักโพยวะ ไปไปไปเลี้ยงแถวเอาน้ำเอ้ยนางไปขนมไปเร็ว
เฮ้ย
<laughs> มามามา ไปต่อแถวเอา
เท่าไหร่ กันนิดหน่อยนี่ก็
อันเดียวนี้
เออเอามาสองห่อบัดพ่อเด็กน้อยนำทางขนาดเอาตะวันสีเขียวขนาดนาง ไม่อันขนาดเอาเอาซบเลยขนาดเบิดซบมันนะ เออ
โอ้มันติดกัน
เออกับดึงเอาอันเดียว
ออกมาสอง
เอามาทั้งสองเลยขนาด
หกไปเลย
เอาเออมาเป็นไร เออ
อ่ะ
ไล่เงินให้ในบ้านเนี่ย
แจกที่นี่
อันนี้บบทสอบสามัญนะบทเต็ม
ให้พลหอก็ได้ไปข้างหน้ากับสิพ่อน้องๆอีกอยู่ตี้
แจกนมเดี๋ยวไปแจกนม
พอแล้วได้นมแล้ว
เออเดี๋ยวหนูละพอแล้ว
สิเรียกเอานมให้ขนม เพราะว่าข้างหน้าก็สิมีอีกอยู่ปันกันกินเนาะโดนๆได้กินเทื่อเนาะ เออ
ได้เลย
เออให้แม่เท่าได้ขนาดแม่เท่าเอาละวะเอานมให้แม่เท่าได้ขนาด
ไป
เออ
โอ้แม่เท้าอ้าวนม
มาลิ้นมาลิ้นมามา เป็นคนไทยมายามพี่น้องอยู่ผักเบืองนี่ ลูกก็เลยมาปลูกมันซอยเพิ่นอยู่นี่ก็เลยอัน มาเลาะลิ้นหั่นน่ะมาเบิงมาเบิงมาเลาะบ้านเบิงหั่นน่ะมาเที่ยว มาในนามนักท่องเที่ยวหั่นน่ะก็เลยมาเล่นนำพี่น้องอยู่ผักเบืองนี้ น้องฮักอยู่ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงน้ำเดียวน่ะ ก็เลยมาลิ้นซื่อๆมาปลูกมันซอยเพิ่นอยู่นี่ ฮู้เหรอวะฮู้ฮู้บ่ เออ เนาะจังซั่นล่ะเด้อขอบใจเด้อ โดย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 
สวัสดีครับ
เขาหูเขาเห็นแต่ตอน
<laughs> ไปเดี๋ยวบ่าวเอสิพาพี่น้องเอาใจแล้ววะอันอันอันรอบสองนะ โอเคโอเค
รวมหมดแล้ว
บอไอเอาอีกรอบสอง ไปพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวเอสิพา
ได้แล้วได้แล้ว
เดินทางไป เลาะไปชมเมืองบรรยากาศนะครับ
นี่เนี่ย เนี่ยอุ้มไปแล้วเนี่ย เนี่ย
ขี่รถต่างมาลิ้นซื้อเด้
มันก็มีความสุขด้วยแหละ
มีความสุขมากเลย
เพราะว่ามัน มันข่อยเฮ็ดตลอดอยู่แล้วนะ
คนชิมคนชิม
พูดอ่ะกุญแจฟอร์จูเนอร์เขา
เจอ พอเจอเบ้าเอ
บ้ามือบอก แต่น้ำมันบุกสนิท
แบบนี้โอ้สุดยอด
จะติดคอ
เพราะว่าเขาเป็นคน
ไม่นิสัยบ่าวเอ็นเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
สุดยอด
มันบ่ได้เป็นนิสัยที่จะสร้างภาพได้มันมันแบบเฮ็ดแบบนี้อยู่แล้วน่ะความจริงอ่ะเนาะที่น่าเนาะไปใส่ก็ได้เนาะ
ดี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  มักเลยแบบเนี้ยเพราะว่า
บ๊ายบาย
ไปเฮ็ดกลางวันเนี่ยที่น่ะ
ภาษากโมว่าจังได
กลับบ๊ายบายอ่ะ
กลับบ๊ายบาย
ที่น่ะเอาไปเฮ็ดกลางวัน
โอเค
ปีใหม่แล้วอีสานอีแท้ อาหารกลางวันนะ
ไปต่อเฮาพี่น้อง
หนีจากเรา เอาน้ำมาใส่กิน น้ำ
นี่เอาเด็กน้อยเอาขนมวะนี่ มานี่แล้วมานี่แล้ว มาเอาขนมเร็ว มาเร็ว
ขนมมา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 
นี่นี่นี่
เนี่ยค่ะว่ายันสึกยาปันเดียวกันแล้วได้
ขอบคุณค่ะเด้อ <laughs> ไป เลาะเบิ่งครับบ้านเอ่อปากถ้วยเนาะปากปากโพยวะ ปากโพยนะครับบรรยากาศเป็นสิ
นี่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 ขนมขนม
เจ้าน้อย
ไอ้ภาษามงตีนี่เบิ่งหน้านี่
เอาขนมแล้วขนมแล้วมาเอาขนมขนม
สากมุ
เอาขนมมาเร็ว
นี่นี่มาขนมนี่
โอ้ยเป็นสาวแล้วอายแล้ว อายแล้วเป็นสาวแล้วเป็นสาวแล้ว
มา ไปมาเอาไป
เอาไปให้เพื่อนเพื่อนตี
ไปอ้วนไปแห้ง
มาลิ้นไม่เท่ามาเลาะลิ้นก็เลยเห็นเด็กน้อยก็เลยซื้อขนมปั่นกินนะ มาเยี่ยมพี่
ไม่เท่ายังไปปลุกมันเมื่อแถวว่า
เออลูกมาแต่ไทย
ขอบใจนะขอบใจหลายๆเนอะ
ลูกมาแต่ไทยมาลิ้นนำพี่น้องอยู่ภาคเบืองนี่อีนางนี่
เจ้า
ก็เลยส่วนมาขี่รถลิ้นเบิ่งขนาเห็ดเบี้ยของกันแล้วเนาะ
ไปปลุกมันเมื่อแถวว่ากับตาย
โดยโดยโดยอยู่ดีมีแหงเด้อ
เจ้า
เจ้าเจ้าเจ้า ไปเอาเดินทางต่อพี่น้อง
สาวสกอย
สักไฟก็มีว่ะเนี่ย หมู่บ้านใหญ่ๆบ่พี่นา
ธรรมดา
อีกอีกไกลบ่นี่
บัวเจ้าได้กระสุนละ
วะเอ้าคือว่าสิพาตามหาหัวใจ
อืม
อยู่ทางไหน
ใกล้จะหอดแล้ว
เฮ้ย แม่นบัดนี้ ตามหาหัวใจ แค่เลี้ยว ตามหาหัวใจเยอะไกลไหม
เนี่ยเนี่ย
ไอ้มามีได้ปะ
สบายดี
สบายดีมามา
มาเอานมเร็ว
เอาเอาขนมแล้วมา ขนมแล้วขนม
<laughs> มานี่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 
มาแล้วมาแล้วมาเร็ว
หน้าไปให้ไปหน้าไปให้เนี่ยเร็วเร็วเออเร็วเร็ว
อายนะเบื้องสภาพ
เอาไปให้น้องเนี่ย
มามาเอาขนมเนี่ย
เบื้องสภาพไอเอแล้วให้
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเออนั่นละเยี่ยมเยี่ยม
บอไป
อายเขาให้เขา
เยี่ยมมาแล้ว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 
เอามาอีก อ่ะ ขอบคุณครับ ขอบใจก่อนที่อันนี้ <laughs> สบายดีเด้อมาเล่นเด้ออันมาแต่ไทย มาแต่ไทยมาแต่ไทย เอ้ายินหมาแม่นอยู่หรอ
เอาไอ้ลงมานี่เขายังคิดว่าไปหาสาวลี
แม่นบอกกินขนมบ่มานี่เร็ว
นี่นี่นี่
เอาขนมให้เรามามามา
มานี่ไว้มาสิบอก
มานี่ไป
มาเร็วมาเร็ว
ไปกี่ไปโก้ รถนุ่มไหม
มานี่เร็ว กินขนมบ่มานี่
คุณสาว
นี่นี่นี่ เอ้นางเอาขนมมาปั่นกินนี่ หูจักเบิดวะ มันก็เปิดหน้าเปิดตาในตี้ให้คนหูจักในตี้
โอ้ญาติ
ยำยำยำ ยำยำ
อ่ะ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 เอาให้น้องด้วย สบายดีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน สวัสดีครับหูจักว่าเอยูตี้เคยเห็นอยู่บ่
บ่
เคยเห็นในโทรศัพท์บ่
มามา
พบกันบ่หัน
โทรศัพท์โทรศัพท์ก็บ่เคยเห็น แม่บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์จักเทื่อ
อัน ขอบคุณค่ะ
มามาเอามามา
พุ่นใส่เสียไทยพุ่นขยี้ใบพุ่นเด้อเอาไปปั่นหมูน้ำหัน อันนี้เด้มาเอาเด้อ บัดพริ้ง
แล้วฟิง
ภาษากะโมวานภาษากะโมวานก็
อย่ามอดพิง
ยมยมอดพริ้ง
พิ
<laughs>
ย
งซื้อเขาพิง
ซื้อพิงอย่ามอด
เออยมอดยมอดอ่ายมอด บ่
เออ
ที่สุดบ้านละตี้มีห้านค้าอีกบ่ข้างหน้านี่
มีมี
นี่
มีที่บอก
บ่คู่กันตี้นี่
คนใส่เครื่องซะโถ
นี่เด้นี่เด้ให้
อ่า
กลาง
นาง
บ่
สิ่งแน่
ตีหน้าให้เด้อ
เออ
มาพี่มา
จ้ะ
ยมอด
พูดน่ะไปอีกอ่ะ
มานี่เดี๋ยวนี้
มามามา
เออบ่ไปถ่าย
ขอบใจแล้ว
บ่ไปถ่ายตอนแม่สักเขาให้มื้อ
มามาเลยมาเร็วพูดมา
โอ้ลูกก็มาเฮ็ดเวียกซอยนี้ซอยนางอยู่นี่นี่
นี้นะ
มันปลูกมันต้นมา
อีนางบ่พาไปเนาะมื้อนี้น่ะ
มันราคาป่ะเนี่ย
สุมควาย
<laughs> น้าสาวอ่ะ
แม่นบ่
นะไพ่
เออ
แม่นราคาป่ะเนี่ย ใช่ใช่ป่ะ
ไพ่
หันมาแล้วหัน
เฮ้ยยังมัดขนมไหม
เป็นตาอยู่เนาะอยู่นี่เนาะ บรรยากาศดีไหม
อืมเอาเอาไปให้เอาไปให้
ดีอยู่
มันมันสดชื่นดีเนาะภูเขา
นี่เบอร์
อ๋อมันอยู่
อะใจ
อย่างนั้นได้กินไปแล้วหันเนาะ
อ่าเบิดแล้ว
จื้อหน้าอยู่หัน
เบิดแล้ว
กินแล้ว
ไปเฮาเดินทางต่อ
ไปเอา
ขอบใจเด้อยินดีมีแฮง
โชคดีโชคดี
โดยโดยโดย โอ้ความสุขพี่น้องครับนี่แหละครับพี่น้องครับคือความสุขถึงมันจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ให้ครับแต่ผมเชื่อว่ามันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้รับครับ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบาย <laughs> นี่ครับเหตุการณ์บ้านเมืองเขาเจ้านะ ความเป็นอยู่เขาเจ้าเป็นประมาณนี้นะครับ ได้ใจเพิ่นได้บัดนี้เพิ่นสิแพงเขาได้บัดนี้เนาะพ่อแม่เพิ่นก็สิแพงเขาโอ้ย ได้นั่นได้นี่มาปั่นอยู่ปั่นกินตัวนี่สิเด้
บ่ค่อยจะได้มา
ติน่าก็บ่เคยเห็นนั่นนี่นี่นี่ห้านขนมได้
อยู่รุ่มก็มี
นี่นี่อยู่ลุ่มกันได้ที่
งานผู้สาวตัวเอ้ย
โอ้ยห้านสาวเลวะเฮ้ยโอ้คนอยู่แท้ ภูเขาลูกนี้ไปบ้านไหนก็เห็นเนาะชัดเจนตลอดเนาะ
หมดขนมไว้ ขนมไว้
มาขนมขนม
หมดขนมไว้
เฮ้อขนมอ่ะ
เที่ยว
ได้
หมดขนมไว้
เอามาเอาเร็ว
เวลา
เงินมันมีนะ
ขอบใจเร็วขอบใจเอ้นางเร็ว
ขอบใจ
ขอบใจก่อน
ขอบใจ
ขอบคุณเยี่ยม
ขอบใจ
เออ
เอาไปปั่นน้องในหันน้องอยู่ใต้กล้องอันตารางหัน
ส่วนเยอะไปเข้าตาราง
อ่ะ
เยี่ยมบ่บ่เอ็ม
คนนี้
เอาไปรถนี่เอาไปรถนี่
เอาไปบ่เด้อ
เอาไปปั่นน้องในเด้อ
เพราะอันมึงรู้
นั่นไปปั่นกันกินเด้อหันเด้อ
เจ้าโง่เอ้ย
ไป
ความสุข
ไปไปมาเนี้ยนี่เดีย
ไปใส่ อ่ะ
เหยาได้มูลได้เหรอ
มาแต่ซิเลอร์น่ะ มาแต่ใส่
เดี๋ยวเพื่อได้ขนม
มาแต่สวน
ไปเวียงมาวะ
เดี๋ยวหมดด้วยนั่งไว้
ไปปลูกมันมาวะ
ไอ้หมดขนมด้วยนั่งไว้
เคยเห็นไอ้ในโทร
เฮ็ดในมือมวย
ใน ยูทูบ
เฮ้ยจะเบื่ออยู่ดิ
บ่
เห็นเบอร์เนี่ย
เคยเห็นไอ้กับไอ้นางในยูทูบ
เห็นเบอร์เนี่ย
บ่ เคยแล้ววะ
เห็นเบอร์เนี่ยขนมออกมา
เบิ่งตลอด
อ่าตัวที่
เอาคู่อีก
แม่นบ่
เบอร์ป้า
อันเฮียนสาวเล่อยู่ใส่
เกาหลี
เพิ่นเพิ่นคือสาวอัน เฮียนสาวเล่อยู่อยู่ใส่ เพิ่นพูดจังใด
ก็เลย
ดังอีเล่
เละ
เออ
เบอร์
เออหายไปนาน
ห้านใด
จะทั้งเทิงคุณน่ะ
อยู่เทิงหวะ ไปไปซื้อเครื่องน้ำสาวเล่ก่อนสัน <laughs> วะมันอยู่ไกลวะ
เดี๋ยวขึ้นหันในนึงกับแม่
เออพอแล้วเขาเขาโง่เมื่อเลย
วะ
เออไปไปเบิ่งผู้สาวตี้
เอาจอดได้แสดอก
น่า
อันนี้ไปไปเฮ็ดหยังไปปลูกมันวะ
น่า น่า
หึ
มันก็เนี่ยมาเกินแล้ว
เออ
เกิน
เออน้องสาวมาเอาขนมเลยแล้วหั่น เร็ว
เฮ้ย
แฮมีพริกเนี่ยกันนี้มือมือ
ปังกา ทำไม มันขนมเหรอ โอ้จะเบื่อกันปังกาอีก
แลนแล้วแลนแล้วมา
ไก่เสมอไก่เสมอ
ไก่เฉลยบ่ วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮียนอยู่มอใดหั่น
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เจ้าเฮียนอยู่มอใด เอาแล้วแม่นแท้หวะเคยเบิ่งไอ้เอแท้หวะ เคยเห็นเห็นแท้เห็นปลอม
โอ้เนี่ย แสดงว่าจะเป็นนางเอกคนต่อไปเป็นบ่นี่
เห็นไอ้นางไปไทยบ่ ไปน้ำอ้ายน่ะ
คนเนี้ยนี่ซ้ำเบื่อ
เอาแล้วเอาเลยนะ
หมดหมดอันกูบ่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ปันเยอะเอิม
ขอบคุณค่ะปันเยอะเอิม
บ่บ่กล้ามา
ปันเยอะเอิม
ขอบใจแล้วเนาะแล้วขอบใจไอ
ปันเยอะเอิม
เออ
<laughs>
เขา
เอ้ยเอาไปเฮาย้อนกลับเลยเฮาไปตามหาผู้สาวตัว เออเพิ่นว่ามีผู้สาวซั่นเออบักมาหาแต่ผู้สาวได้บ่เอ
เอา
ไปใส่ก็ได้ อยากอยากฮู้อยากเห็นเด้เป็นผู้จั่งใดเนาะ
เนาะเขาสาม
ข้าเจ้าคือซาคักซาแน่แท้ซะเด้ ใกล้วะ
บ่
ไป พาไปเนี่ย ไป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 อันเฮ็ดมันมาวะ
แม่น
ปลูกมันต้นกับพ่อกับแม่นี่เฮือนเจ้าอยู่ไสนี่
ฟังพูด
ฟังพุ่นเอาไปฟังเบือกวะ
โอ้ยทางออกอันนี้ทางเขามาเข้าอันนี้
บ่ ไปไปจ้างวะ
บ่ต้นมะนาว
ไปไปเฮ็ด โอ้ใส่ไม่เท่าเนาะ เอ้ยนางยำให้น้องนางตี
ยังอยู่
ตกรถดิ จับดีๆจักปีแล้วนี่
ห้า
สิบห้าเคยเบิ่งคลิปแท้คลิปปลอมมาคลิปไอเอกับเอนาง
เบิ่งเบิ่งตลอดติดตาม
เบิ่งอยู่เนาะ เบิ่งตลอดนี่แม่นติ
แม่น
ช่องหยังเอาสั่น ซื้อช่องหยัง
ช่องติน่าสาวลาว
เออแล้วก็ทีมงานบ้านนาที่เนาะ
แม่น
ตอนเอนางไปไทยได้เบิ่งบ่
เบิ่ง
ตอนพาเอนางไปซื้อหยัง
นี่บ่ทางนี้บ่แม่นบ่
ขึ้นไปห้างนะไปซื้อไปซื้อสลิดวะ
บ่จื่อเบิ่งหลาย <laughs>
<laughs> ทางไหน
เอาจอดไว้นี่รถ
หลังนั้น
โอ้ยจะ
จะไปนี่ปะ
เออไปสั่น
เขาขายเครื่องวะเฮียนเขานะ บอกปะ
บ่ได้ขายกับเบิ่งแล้วก็ไปเบิ่งผู้สาวแหละ
อันนี้ ไปเบิ่งตัวอันนี้บ่แม่นหยังเด้พี่น้องครับ
กาไปอยู่
<laughs> อยากเห็นหน้าว่าเป็นจังไดเป็นจังได
อ้าน้ำเหม็น
มาจังได
เคยเล่นนำบ่
เหม็น
ตามหาช้างเผือกในป่าใหญ่เด้ ตามหาสาวเล่เด้
เอ้ยเข้าไปกันเลยติ
ฮะ
เอ้ยเข้าไปกันเลยติย่างไป
ไปไปไปนำกัน
นางก็ไปน้ำอ้ายตี
บ่มีแฮงเมื่อย
มีแฮงเลยเดี๋ยวนี้ ไปลูก เอาเครื่องไปน้ำมันนะ ไปพาอ้ายไปนะ
จักเลยแบบนั้น
ยอที่เราเนาะยอรอ
เออไป ไปไปไปพาไป
นี่ยังไม่มันกำตรง
เดี๋ยวมันสิคัน
วัน วัน
ฮะ
โคตรตื่นเต้นเลยคอนเทนต์นี้นะแบบ
ขนาดเรายังตื่นเต้น <laughs> มันจะเกินนะ
ไปถามมาจังใด มันหยุดก่อนมาสิไปถามสิไปถามมาจังใด
ทำได้
บ่ถามบ่แม่นการบุกรุกที่นี่ มาลิ้นมาถามข่าวเนาะ
ลิ้นมาแวะลิ้น
มาแวะลิ้นแวะหยังเนาะ พี่น้องครับสาเหตุเป็นอย่างที่ผมคือเว้าภาษาลาว ที่น่าอ่าแจ้งให้เพิ่นเข้าใจแน่ว่าบางเทื่อเนี่ยถึงแม้ว่าเฮาเว้าภาษาบ้านเฮาเนี่ยคือภาษาเว้าอีเว้ากับพี่น้องอยู่ตอนเนี้ยเพิ่นฟังบ่ฮู้เรื่องเด้เนาะ
อืม
ในงู
แต่ถ้าเฮาดัดนิดนึง
งูเรียงแล้ว
มาลิ้นนำนำเดียวเด้อพี่น้องจังซี้เพิ่นสิเข้าใจเลยทันทีเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วบางที่มันอาจจะคล้ายคลึงกันแต่มันก็แตกต่างกันนะครับเนาะ
มันไม่ชอบตอนเช้า
ตอนนี้เฮาคือฮอดบ้านน้องเลแล้วแม่นบ่
แม่น
ฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่มาหาน้องสาวนี่บ่แม่นหยังเดะอยากอยากอยากพ้อหน้าหั้นนะ เออเป็นหยังคืออยากพ้อหน้าอ้ายก็บ่รู้จักกับเพิ่น สบายดี สบายดีสบายดี
สบายดี
<laughs> มาลิ้นนำ
ดู
ได้ยินแต่ชื่อ แม่นบ่เคยเห็นอ้ายใน
ผู้งามแม่นบ่ตัวจริงผู้งาม
เอองาม
มือบ่ บ่โอ้จังเนาะ
เคยเคยเห็นอ้ายใน YouTube บ่
บ่ บ่จักเลย
บ่จักเลยแม่นบ่แนวอ้ายมานี่มันบ่แม่นหยังเดสิเว้าสู่ฟัง ฟังบ่ฟังบ่สิเว้าสู่ฟัง
ฟัง
คือตอนนี้อ้ายมาเนี่ย
พี่จ้า
อ้ายมาเนาะอ้ายได้ยินเขาเจ้าเว้าเนาะว่าเอ้า
มงปุ๊ก
คนบ้านอันน้องติน่าเนี่ยซาว่าอ้ายเนี่ยสิมาหามาขอเจ้าแต่งงานว่าซั่นคนซาอันนี้อันนี้เว้าลิ้นบ่บ่แม่นลิ้นดอกเขาเจ้าจริงจังอ้ายก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเว้าหั่นน่ะอ้ายก็ยังว่าเขาเจ้าไปซาว่าอ้ายกับเจ้านี่
เขาว่ามาหาบ่แม่นมาขอแต่งโอ้ยอันนี้ก็ได้อยากแต่งแฮงบ่
เออมาหามาหา เขาเจ้าว่าอ้ายกับเจ้านี่ล้มกันแม่นบ่เพราะว่าเขาเจ้าก็เคยเห็นอ้ายมามามาหาเออติน่าหั่นนะอ้ายก็เลยบ่ฮู้ว่าเอ้าล้มกันตอนใดก็คือบ่เคยเห็นอ่ะบ่ให้ซีเรียสเด้นี่เว้าลิ้นดินี่เว้าเว้านัวหัวม่วนเว้าเว้าให้ฟังหั่นนะอย่าซีเรียสเด้ซีเรียสบ่ <laughs> เออก็มาเห็นตัวจริงเอ้ยก็อยากพ้อหน้าว่าน้องเลนี่เป็นไผก็ยังว่าอ้ายบ่ฮู้น้องเลนี่เป็นไผว่าซั่น
บ่แม่นบ่ปะ
ก็เลยมีโอกาสก็เลยได้อยากมาเจอหน้าเจ้าหั่นน่ะเนาะ
โดย
ได้ยินแต่เพิ่นซาเด้ไทบ้านเพิ่นซาว่าเบาเอมาเที่ยวนี้สิมาหาน้องเลว่าซั่นเพิ่นว่าอ้าวน้องเลน่ะเป็นไผอ้ายก็บ่ฮู้จักเจ้าเนาะเจ้าก็บ่ฮู้จักอ้ายแม่นบ่
แม่น
ใน YouTube ก็บ่เคยเห็นติ
บ่
นั่นเห็นบ่ซั่นอ้ายก็เลยงงๆว่าเอ้าเป็นผู้ใดก็เลยได้มาหาเนาะมื้อนี้น่ะเอามิฉะนั้นแล้วทำความรู้จักกันเนาะ
โดย
เรียนอยู่มใดแล้วนี่
ม. สี่
มสี่เนาะเอามาทักทายเจ้าน่ะจากพ่อปันพ่อหน้าเจ้าเนาะได้ยินแต่คนเว้านะว่าสาวเลนี่ผู้งามแฮงหาทางนี้พร้อมเนาะโอเคดีใจเด้อที่ได้เจอเด้อสันเด้อตัวจริงเคยได้ยินแต่ซื่อแม่นว่าติน่า
แม่น
<laughs> เขาจะวางสั้นเนาะอันนี้เว้าความแท้เลย
ก็เลยไปถามแม่เอว่าโอ้แม่นบ่บ่ว่าไอ้เอ
เอ่อตีน่าก็เลยฟ้าทักหาไอ้ว่าไอ้เอ๊ะเจ้ามาลมผู้สาวอยู่ทางบ้านอันปากถ้วยป่ะเนาะ
ปักโพย
ปากโพย <laughs> เจ้ามาลมผู้สาวบ้านปากโพยบ่เอ้าเขาทราบว่าเจ้าสิมาบ้านผักเบือกเท่นี่เจ้าสิมาหาสาวสั่นเพิ่นว่าฮึผู้ไหนเนาะบ้านนี่เนาะอ่ะก็ยังงง
บ่แม่นน้องติ
ฮะ
บ่แม่นน้องติ
เลไหนอีกมีเลไหนอีก
คนนี้นี่แหละเขาเว้าหั้นนะ
เออก็บ่เป็นหยังเขาเจ้าก็สิขึ้นไปซื่อๆติเนาะขึ้นไปแล้วก็ข้าวบ่กวางก็สิเว้าไปซื่อเนาะ
แม่น
โอเคโอเคเอาจังซั่นล่ะถือว่าเป็นโอกาสได้มาตามหาหัวใจเนาะตามหาเจ้านี่ล่ะอยากอยากพ้อหน้าซื่อๆถือว่ามาทำความรู้จักกันเนาะ
โดย
ข่อยก็บ่ฮู้เรื่องเจ้าก็บ่ฮู้เรื่องอะนะแม่นบ่
แม่นแล้ว บ่จักซ้ำ
บ่จักข่อยก็บ่จักได้ยินแต่คนไปซาเอ้ยนางนี่ก็ฟ้าวทางหาอ้ายว่าไอ้เอเจ้าลมสาวบ้าน ปากถ้วยเอ่อปากโพยบ่ไอ้นางวาง
ปักโอ้ย
สวยตลอด
สั้น อ้ายก็เลยว่าโอ้ยลมแนวใดผู้ใดซื้อเล่นะอ้ายก็บ่ฮู้จักเจ้าหั้นนะก็เลยว่าเออได้ได้มาแล้วก็เลยมาทำความรู้จักมาหาเจ้าหั้นน่ะเนาะบ่เป็นหยังติ
บ่เป็นหยัง
บ่โกรธบ่เคืองกันติคันตั้งคำถามว่านี่นะ
บ่
บ่เขาว่าถามเขาบ่ฮู้เด้เนาะ
อ้ายบ่ฮู้เนาะอ้ายก็คาใจคือกันอ้าวอ้ายสิไปลมกับเจ้าได้แนวใดบ่รู้จักกันหั้นน่ะก็เลยอยากรู้ว่าเอ้าคนชื่อเล่นี่เป็นผู้จั่งใดจั่งใดก็เลยอยากมาถามว่ามันแม่นอีหลีบ่ผู้ใดไปเว้าหั้นน่ะเนาะ
แม่นแล้ว บ่รู้จัก
โดยโดยโดยอ้ายไปลง YouTube ได้บ่นี่เล่นบรรยากาศเอาบรรยากาศงามๆให้เบิ่งได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะผู้บ่าวบ่ได้ให้ติ
บ่มี
<laughs> เอาเอาเอาขอบใจเด้อซันเด้อ
โดย
บ่ขอเบอร์ได้บ่
ขอบ่ได้เอาฝากพี่น้องนำแน่ก็แล้วกันคันมันบ่แม่นเรื่องจริงแล้วก็ฝากพี่น้องแน่มีโอกาสมาเยี่ยมมายามบ้านเฮาแน่เชิญชวนมาเยี่ยมบ้านปากโพยแน่ปากถ้วยแน่เอา
ถ้วย
ปากโพยปากโพยแล้ว
แล้ว
ใครที่อยากมาก็สามารถมาได้มาเยี่ยมมา
อ่า เชิญชวนแน่แล้ว
ยามมาชมมาเบิ่ง
เท่าใด
เอาจังซั่นล่ะซั่น <laughs> ยิ้มให้ก็พอละติอ่ะอ่ะขอบใจเด้อซันเด้ออ้ายสิเมือเฮือนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายคนสวยเอ้ยน้องเลคนงาม <laughs> นะครับถือว่าภารกิจเสร็จสิ้นแล้วคลายค้างคาใจแล้วบ่าวเรื่องราวนี่มันเป็นเรื่องจริงพี่น้องบ่ได้เป็นสตอรี่ที่แต่งตั้งขึ้นมาตีน่า
แม่น
ก่อนสิมาก็เว้าแท้ติคนซาแท้ติ
อืม
ซาวางเดี๋ยว
เขาก็ว่า โอ้ยไอเอไอเอมาอันมาพักเบือกย้อนว่าอันลมเสาเลมาว่าสิแบบมาหาเสาเลว่าซั่น
เออ เออ
เขาก็ว่าแนวนั้นแหละ
คนคิดไปซื่อติเนาะ
โอ้เขาก็สิคิดไปแหละ
จังว่าอันอ้ายก็เลยถามว่าเอ้าฮู้จักอ้ายบ่นี่ฮือมันก็งงๆน้องก็งงอ้ายก็งงๆเอ้า
เราก็ผู้งามเด้เราก็ผู้งาม
ฮู้จักกันจะได้ เออ ก็คิดว่าหนุ่มไทยสิมาเอาใจสาวลาวติ
ต่อไปเราก็อาจสิเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่ง
<laughs> เอาเดี๋ยวจังถาตามติดเรื่องราวของบ่าวเอกกับน้องเลกันแล้วกันพี่น้อง <laughs> มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้เขาเรียนรู้ครับไปเดินทางต่อบัดนี้
คนรอคำนี้มานาน
หืออะไรนะว่าอะไรนะ
บ่แม่นน้ำมันย่อยหมดแล้ววะ
อยากยินอยากยินคำว่าไปเมื่อ
โอ้น้ำมันแตกแดนนะ
ดีดีใจเลยใช่ไหม
เออ
โอ้น้ำมันรถไฟแตกแดนนะ
อืมน้ำมันรถไถแตก
จะเมื่อได้
ที่ฮอดเฮือนบ่จักหั้น
เดี๋ยวมาทันนอนเพื่อนได้
แตกวะ
ย่อยกินอะไรว่า
อืมน้ำมันรถไถเฮาย่อยแล้วพี่น้องบัดนี้อืมอืม
ป้าย่อยบักหลาย
อืม ย่อยบักหลายนึง
ไปไปไป
ป้าบ่อน
ไปไปไป
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวพอนะ
ย่อยก็เอบ่อน
เอ้าบ่มีท่อเปลี่ยนมาเปลี่ยนอยู่เฮือนพุ่นแหละ
ไปไป
ป้า
ยังได้อยู่น้ำมันยังได้ เมื่อไรเปลี่ยนเสื้อตามหาคนสาว
ไปค่ำมืดเป็นตาแล้วเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ